สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคลาสเรียนวิชา Furniture Design 2นะฮะซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะมัณฑศิลป์ภาควิชา Interior Design นะฮะซึ่งก็เป็นโจทย์ประลอง ในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์สนามเรียกว่า street furniture ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากรของเรา เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ศิลปากรของเราอะเนาะ ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสถาบันการศึกษาทางด้านศิลปะการแบบแห่งแรกของประเทศไทยที่อยู่ใน วังนะครับ และเล็กที่สุดในกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ประมาณ 7 ไร่เองนะครับ ประมาณ2 สนามฟุตบอลนะครับ และนี่เป็นลาน ศิลป์พีระศรีด้านข้างก็จะเป็นอาคารเรียนของคณะจิตรกรรม เป็นตึกปั้นหล่อนะของกองพระนิสินศิลปากรด้านหน้าเป็นกรมศิลปากรเดิมนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นโบราณสถานไปแล้วนะครับ พื้นที่รอบเราพื้นที่เราไม่ใหญ่ในวังท่าพระนะฮะเป็นวังของกรมพระยานฤทธิ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีนักศึกษาจีนที่เรียนระดับมหาบัณฑิตของเราเนี่ยก็เข้ามาเพื่อช่วยให้คะแนนนี่เป็นการเรียนในปกติที่ พอมีงานเรียนปั๊บเราจะสร้างการมีส่วนร่วมเขาเรียก design participation นะที่จะให้ นักศึกษาต่างชาติที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยได้เข้ามาประเมินงานออกแบบนะดูทั้งความชอบความน่าสนใจของตัวงาน เพราะว่าจะมีงานนักศึกษาบางคนเนี่ยทำเป็นภาษาอังกฤษ นะแล้วก็ทำเป็นภาษาไทยแล้วแต่หลักสูตรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจลองมาดูงานกันนะฮะ แต่เห็นว่าผู้เรียนก็ทำงานที่เขียนด้วยมือ บางคนใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับในการทำงานผสมกับงานสเก็ตด้วยมือ บางคนก็ทำคอมพิวเตอร์ 3D ซึ่งจริงๆก็เกินหลักสูตรนะผู้เรียนก็ต้องมี ประสบการณ์หรือมีความรู้ในเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกนี้ด้วยตัวเองก่อน บางคนใช้ศิลปะพื้นฐานให้มันสอดคล้องกับตัวคอนเซปต์แนวคิดของเขาเนาะ ที่เป็นเรื่องของเลโก้หรือตัวการ์ตูนต่างๆ ให้มันมี ธีมดีไซน์กราฟิกแล้วเทคนิคที่มันผสมผสานกันให้มันเข้ากัน บางคนก็ใช้ SketchUp Presentation ไปนะฮะแล้วก็มีธีมของคำ จะสังเกตว่าผู้เรียนบางคนเนี่ยเขาก็จะออกแบบพื้นที่นะแล้วก็ present คนกับบริบทเนี่ย ให้มันสัมพันธ์กับพื้นที่ที่มันตั้งอยู่ อันนี้คือบริเวณด้านรั้วของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มันเกาะตามมาในทางเดินซึ่งน่าสนใจมากเนื่องจากว่าพื้นที่อาคารมหาศิลป์มีแค่4 6 ชั้นเนี่ยมันเล็ก แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันเกาะหรือประเภทที่มันคล้ายเป็น parasite project ปิดเปิดออกมาได้นี่ก็น่าสนใจ จะสังเกตว่าผู้เรียนเนี่ยจะมีทักษะในการสเก็ตสูง นะแล้วก็เซ็ตความเป็นไปได้ในการสร้างข้อต่อ ข้อเหวี่ยงต่างๆเนี่ยให้มัน extend ออกมาได้ อันนี้น่าสนใจ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะ matching กับพื้นที่เล็ก ได้กับพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด ได้ดีเลยนะ เขาจะเห็นความ มี skill ในการวิเคราะห์ของผู้เรียนแต่ละคน มีคนทำเก้าอี้พับ ในโรงอาหารนะ ให้มันพับได้ นะ ไปจนถึง เฟอร์นิเจอร์ที่มันไปสัมพันธ์กับเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นการใช้พลังงาน ธรรมชาตินะ เป็น off-grid ดึงมาใช้เลย นะฮะ นะ โอ้โหคนนี้นี่ เยอะมากเลย อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ตั้งอยู่ในโบราณสถานวังพรรณราย เนี่ยข้างๆสวนแก้วที่เป็นอาคารเก่าเป็นวังของกรมพระยาฤทธิ์เก่านะ เพราะนั้นเนี่ยตัวผู้เรียนเขาก็พยายามจะวิเคราะห์เลยความต้องการของพื้นที่กับฟังก์ชันของผู้ใช้ รวมไปถึงเรื่องของ การที่ทำให้สวนประติมากรรมแห่งนี้มันมีพื้นที่ที่มันยืดหยุ่นระหว่างผู้เรียน แล้วก็ตัวบุคคลทั่วไปที่มาท่องเที่ยวนะ การสเก็ตก็ดี นะครับไปถึงงานข้างล่างเลยนะวัสดุก็ดีมากเลย น่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้เรซินก็เป็นพวก วัสดุฉลาดปัจจุบันก็คือไม่ได้ใช้วัสดุไม้ทั้งหมดละเป็นวัสดุทดแทนใช้ไม้เรซินนะอัดประสานแล้วก็เอามาเติมบล็อกเป็นโต๊ะ ประกอบกับชุดที่นั่งเดิมที่เรียนสนามกีฬาของเรานะฮะ ชื่อบูดี้ เป็น2 step ด้วยมีชั้นเก็บข้างล่างกลัวของลืมของไว้จังเลย อันนี้ก็คล้ายๆตัวนี้นะฮะเขาคิดเรื่องวิธีการ assembly มันออกมานะฮะ มีเฟอร์นิเจอร์ในชั้นเรียนในห้องเรียนด้วยนะครับก็ทำเป็นชั้นเป็นสตักเก็บของ นะครับให้สามารถวางสัมภาระในห้องได้สะดวกขึ้นโดยไม่เกะกะคนอื่นพับเก็บได้ใช้ hinge นะใช้บานพับแล้วก็น็อตนะฮะ ทำเป็น shelf นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าผู้เรียนหลายๆคนก็มีความสนใจในวัสดุ fitting แล้วก็รายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน และรวมไปถึง วัสดุไอ้ตัวนี้อะไรวะ ใช้เป็นรีไซเคิลพลาสติกนะ Ecolab นะฮะ นี่ Ecolab Material นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการเข้าโมและฉีดออกมาเนอะมันก็จะมีความหนักหน่อย มันมีความทนทานนะแต่ก็น่าสนใจ Parametric Bench Parametric ก็มากับเขาด้วยนะ นะครับก็ใส่ป้อนพารามิเตอร์เข้าไปแล้วก็ให้มัน คำนวณเป็นฟอร์มนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดถึงความถี่ของอะไร คนที่มาใช้ นะอื่นๆนะครับ เพราะนั้นบางทีก็อาจต้องดูเรื่องของสิ่งที่เขานั่งอาจจะไม่ได้เป็นก้นอย่างเดียวอาจจะมีของที่เขาพกมามีกระเป๋า เดินทางมีสัตว์เลี้ยงที่มาด้วยอะไรแบบนี้นะก็น่าสนใจทีเดียว นะครับ